กำไลนาคีทิพนีเสริมมงคลไลน์แอดดีดังรวยหรือสแกน คิว อาร์ Code
แต่งเลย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 แต่งไม่แต่งไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้นะคุณแพรรี่นะไม่รู้จริงหรือเปล่ากระแสในโซเชียลบอกว่าซื้อแบบทุเรียนอ่ะเขาเรียกว่า
อะไร
สวนอ๋อสวนทุเรียน
ไร่สวนทุเรียนให้หนึ่งภูเขา
โอ้โห
แล้วก็คาเฟ่ด้วยแล้วก็เรือนหอเนี่ยตอนนี้สามสิบล้านแล้วยังไม่จบเลยยังไงคะต่อ
ไม่ ตายแล้ว กลัวเลยมาบอกว่าซื้อไร่ให้เป็นภูเขาเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวมาลงที่ฉันนะคะมันเป็นโซเชียลมันชอบเมาส์แล้วก็แฟนหนูว่ามันตัวดีเลยคือมันชอบเวลามันไป
เออ
ไปสวนทุเรียนไปอะไรเขาก็จะชอบไปถ่ายแล้วก็บอกว่าเนี่ยทุกคนมาดูสวนพี่แพรรี่ซื้อให้
แต่เป็นส่วนใครคนอื่น
แล้วกูแล้วกู สวนใครก็ไม่รู้เราแค่เราแค่ไปตัดเฉยๆเอาลูกเขาแล้วคนก็เชื่อไง
เอาแล้วร้านกาแฟกับบ้านล่ะ
กาแฟนั่นคือทำค่ะเป็นธุรกิจแต่ว่าก็คือถ้าเขาจะไปอยู่ด้วยยินดี
เออ
เออ
ซ้อมแต่งซะก่อนเลยวันนี้หอมกันกลางรายการสักทีได้ไหม
อ่าได้ครับได้ถ้าของมาก็จัดให้เลย
เดี๋ยวนี้ไม่ปฏิเสธเลยนะ
โอ้ย ขอแบบขอแบบประชิดตัว
เออ เนี่ยเอาแบบแน่นๆ
เดี๋ยวไปบ้าจี้ตามแม่เป็กกี้นะ
อ่า
อ่า
แน่นๆแน่นๆอื
เอ้
ม
ย
ของของเบาๆเดี๋ยววิกหลุด
หอมหอมกลับเลยพี่หอมกลับ เออ ยินดีนะยินดีกับการกลับมาครั้งนี้ขอให้ความรักที่มีแต่รอยยิ้มและสดใสตลอดไปมีข่าวดีก็เชิญพวกเราด้วย
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะต้องไปให้หนูและเป็กกี้
ไปจ้าไปจ้าถ้าจะต้องการพิธีกรหรือว่าอะไรก็บอกได้เลยแจ้งได้เลย
อ๋อได้เลยใช่ไหมคะ
ฉันเป็นพิธีกรเธอโชว์ไป
ไปเลย อะไรก็ได้ขอให้เป็นเป็นส่วนลดของเราเลยโอเค
ไม่ใช่หนูอาจจะเป็นคนพูดเสียงดังเป็นคนว่าพูดเสียงดังพูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะผู้ชายอาจจะคิดว่าเราตะคอก
อืมแต่จริงเสียงดังเฉยๆอ่
จริงเสียงดังเฉยๆปอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับนี่เหมือนวันนั้นเขาไลฟ์สดอยู่ผมก็ไลฟ์สดอยู่ผมก็เลยลองขอไปอะไรอย่างเงี้ย
า ขอจอยกัน
ใช่ครับขึ้นไลฟ์คู่ด้วยกันก็เลยแบบอ่า ตอนแรกเขาก็บอกเรียกเป็นพี่เป็นน้องกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่เราไม่อยากให้คนแบบมันเหมือนแบบว่าเอ้ยมาเล่นๆหรือเปล่าทำไมเดี๋ยวคบกันคุยกันหนูก็เลยให้ชัดเจนก่อนตอนนี้คือแค่กลับมาคุยกันหมายถึงว่าเออถ้าคุยกันก็ต้องเป็นพี่น้องกันก่อนแต่ถ้าจะตกลงกลับมาคบกันเราค่อยว่ากันเคลียร์ให้มันชัดเจนเดี๋ยวคนจะว่ารักๆเลิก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 รักๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรื่องแบบ
อืม เออเอาจริงๆแพรรี่อะก็คือเป็นมนุษย์ที่เรียกได้ว่ามีสติสัมปชัญญะดีมากทุกอย่าง
สี่สาม
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะกดเลยค่ะ
ขออีกทีนึงนะคะ เอาใหม่นะ
ตามชั่วที่ปราสาทตาเมืองธมยังเป็นของไทยรักเราจะรักเราจะไม่ล่มสลายแน่นอนเออ
เออนี่ครับดูนี่ครับธงบนหัวนี่ครับ
เออโดนนะคะนี่มาตี
เอ อ
นอกจากรักชาติแล้วยังรักเธอด้วยเออ อะไรนะคะ รักเท่าๆกันเพราะสำคัญทั้งคู่เอ
เออ
อแต่ถ้าเขามีให้ไปออกรบเมื่อไหร่ขอเลือกชาติก่อนเลือกเธอนะคะ
ได้ครับยินดี
ไม่ใช่เดี๋ยวขอส่งเธอไปเพื่อชาติ
อ่าได้ครับได้
ขอถ่ายรูป เดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กันนิดนึงนะ